ก่อนอื่นเลยนะครับผมขอเริ่มจากเรื่องสาเหตุที่วงการข่าวสารนั้นเปลี่ยนแปลงไป กับผลกระทบที่เกิดขึ้นก่อนเลยนะครับ เทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นมาอย่างก้าวกระโดดในปัจจุบันนะครับทำให้เกิดสมาร์ทโฟนขึ้นมา และพอมีสมาร์ทโฟนเนี่ยนะฮะก็มีแอปพลิเคชันต่างๆมากมายที่สามารถออนไลน์ได้เกิดโซเชียลมีเดียขึ้นมาในอดีตครับเราอาจจะเคยติดตามข้อมูลข่าวสารเนี่ยผ่านทางโทรทัศน์วิทยุหรือว่าหนังสือพิมพ์แต่ในปัจจุบันครับก็หันมาติดตามผ่านโซเชียลมีเดียแทนเพราะโซเชียลมีเดียนั้นทำให้สามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้ง่ายการรับการส่งข้อมูลข่าวสารทำได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายทำให้ประชาชนที่แต่ก่อนเนี่ยนะฮะเคยเป็นผู้รับข่าวสารเปลี่ยนตัวเองครับมาเป็นผู้ผลิตข่าวสารลงในโซเชียลมีเดียเองด้วยสถานการณ์ดังกล่าวนี้เองนะครับส่งผลกระทบต่อองค์กรสื่อครับจากเดิมเนี่ยคนเคยดูข่าวผ่านทางโทรทัศน์ทางวิทยุหนังสือพิมพ์ก็หันไปติดตามข่าวสารจากโซเชียลมีเดียแทนเพราะโซเชียลมีเดียนั้นไวกว่าเมื่อคนที่ดูข่าวซึ่งจริงๆแล้วก็ต้องยอมรับครับว่าเป็นลูกค้าขององค์กรสื่อเริ่มเปลี่ยนไปดูข่าวสารจากโซเชียลมีเดียแทนแล้วความนิยมรายได้ขององค์กรสื่อก็ลดลงครับองค์กรสื่อเองก็ต้องมีการปรับตัวโดยการปรับลดพนักงานปรับลดงบประมาณพร้อมกับลงข่าวในโซเชียลมีเดียด้วยนะฮะทำให้การตรวจสอบแหล่งข่าวข้อมูล รวมทั้งการรายงานข่าวภาคสนามนั้นก็ปรับลดลงตามไปด้วยอีกทั้งนักข่าวจำนวนมากครับยังได้รับมอบหมายให้ผลิตเนื้อหาของข่าวนั้นสำหรับหลากหลายแอปพลิเคชันไปพร้อมๆกัน และยังต้องส่งงานนะครับให้ตรงเวลาเพื่อลงในเว็บไซต์หรือโซเชียลมีเดียต่างๆก่อนสื่อหลักเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของผู้รับข่าวสารตามเวลาที่เหตุการณ์นั้นๆเกิดขึ้นจริงเหตุการณ์นี้ทำให้การตรวจสอบคุณภาพของข่าวนั้นยิ่งน้อยลงไปอีกเกิดการบิดเบือนข้อมูลเน้นไปที่การพาดหัวข่าวให้เร้าอารมณ์คนดูมากกว่าความถูกต้องเพื่อหลอกล่อฮะให้ประชาชนนั้นคลิกเข้าไปชมเพราะเมื่อไหร่ก็ตามครับที่มียอดเข้าชมมากเว็บไซต์หรือเพจพวกนี้ก็จะยิ่งมีรายได้จากการรับโฆษณามากขึ้นอีกทั้งครับยังมีการลงข่าวที่ได้รับเงินสนับสนุนโดยไม่บอกหรอกครับ ว่าข่าวนั้นๆเนี่ยได้รับเงินสนับสนุนมา นอกจากนี้ครับ ยังเกิดเหตุการณ์ที่บางครั้งเอง องค์กรสื่อกลับตกเป็นเครื่องมือเผยแพร่ข่าวลวงซะเอง ทำให้ความน่าเชื่อถือขององค์กรสื่อนั้น ลดน้อยลงไปด้วย ทีนี้ครับพอประชาชนผู้รับข่าวสารเกิดความไม่เชื่อถือในองค์กรสื่อแล้วผู้รับข่าวสารอาจจะเลิกพึ่งพาสื่อในยามวิกฤต หรือยามที่เกิดภัยพิบัติได้ครับ
ฉันอยากรู้วิธีการจัดการกับมัน จะได้ไม่เกิดความเสียหายขึ้นกับบริษัทเราอีก
มีเพียงวิธีเดียวที่ทำได้ครับ
เราแค่บอกพวกเขาว่าความจริงคืออะไร
ไม่พอครับ
แล้วเราจะแนะนำคนของเรายังไงอะคะ
หลักการง่ายๆเพียงแค่3ข้อครับ